คุณมานะกับต้นไม้น้อย ในมุมหนึ่งของออฟฟิศที่เต็มไปด้วยสีเทาและเสียงคีย์บอร์ดที่ดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ มีพนักงานคนหนึ่งชื่อว่า คุณมานะ ทุกๆวันของเขาเหมือนกันหมด เขามาถึงจัดการเอกสารกองโต แล้วก็กลับบ้าน เขารู้สึกเหมือนเป็นเพียงฟันเฟืองเล็กๆ ในเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ไร้ชีวิตชีวา วันหนึ่งคุณปิติเพื่อนร่วมงานผู้ร่าเริงของเขากำลังจะย้ายไปทำงานที่อื่น เธอยื่นกระถางต้นไม้เล็กๆ ให้เขา ฝากดูแลต่อด้วยนะคะ เธอยิ้ม เขาต้องการแค่น้ำกับแสงแดดนิดหน่อยเท่านั้นเอง คุณมานะวางต้นไม้ไว้บนมุมโต๊ะของเขา ตอนแรกเขามองว่ามันเป็นภาระอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามา เขาคอยรดน้ำมันตามหน้าที่ โดยไม่ได้ใส่ใจอะไรเป็นพิเศษ ไม่กี่สัปดาห์ต่อมา เขาสังเกตเห็นใบไม้เล็กๆ สีเขียวสด แตกยอดออกมาใหม่ มันเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่กำลังเติบโตท่ามกลาง กองเอกสารสีเทา เป็นครั้งแรกที่คุณมานะ รู้สึกถึงความเชื่อมโยงบางอย่าง เขาเริ่มสงสัยว่าจะทำอย่างไรให้มันเติบโตได้ดีกว่านี้ ความสงสัยนั้นนำคุณมานะไปสู่การค้นคว้า เขาเริ่มอ่านบทความออนไลน์เกี่ยวกับวิธีดูแลต้นไม้สายพันธุ์นี้ เขาเรียนรู้เรื่องดินปุ๋ยและปริมาณแสงแดดที่เหมาะสม การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมานาน เขาไม่ได้ใช้ความรู้ใหม่กับต้นไม้เท่านั้น แต่ยังเริ่มมองหาวิธีพัฒนางานของตัวเองด้วย เขาจัดระบบเอกสารใหม่เหมือนที่เขาเรียนรู้เรื่องการพรวนดิน เขาเรียนรู้โปรแกรมใหม่ๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน เหมือนที่เขาให้ปุ๋ยเพื่อบำรุงต้นไม้ ต้นไม้ของคุณมานะ เติบโตอย่างแข็งแรงและสวยงาม และงานของเขาก็เช่นกัน หัวหน้างานสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเขา เขาได้รับมอบหมายโครงการที่ท้าทายมากขึ้น และเขาก็ทำมันได้ดีเยี่ยม โต๊ะทำงานของคุณมานะไม่ได้เป็นสีเทาอีกต่อไป ต้นไม้สีเขียวสดใสเป็นเหมือนโอเอซิสเล็กๆ เขากลายเป็นคนใหม่ที่เต็มไปด้วยพลัง และความคิดสร้างสรรค์ เขายิ้มบ่อยขึ้น และพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้น ไม่นานก็มีพนักงานใหม่ย้ายเข้ามา เธอชื่อน้องใหม่ เธอดูเงียบขรึม และประหม่า นั่งอยู่ในคอกสี่เหลี่ยมสีเทาที่ว่างเปล่า ทำให้นึกถึงตัวเขาในวันเก่าๆ คุณมานะเด็ดยอดอ่อนจากต้นไม้ของเขาไปใส่ในกระถางเล็กๆ แล้วมอบให้กับน้องใหม่ มันต้องการแค่น้ำกับแสงแดดนิดหน่อย เขายิ้ม แล้วมันจะเติบโตขึ้นเอง ในตอนนั้นเอง เขาก็เข้าใจว่าคุณปิติไม่ได้หมายถึงแค่ต้นไม้เท่านั้น